เออ แล้ว แล้วด้วยความว่ามันเป็นครั้งแรกเว้ย มันเป็นครั้งแรกจริงๆนะเว้ยที่แบบว่า เอ้ย ผมมาออกมาจากบ้านเว้ย อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นครั้งแรกเลยที่ผมออกจากบ้านเอง แล้วก็มาที่นี่เองครั้งแรก แต่ผมถามเจ้าถิ่น ผมบอกว่า เฮ้ย มีตรงไหนหรือเปล่าที่แบบ เออ แบบดูนง ดูอะไรพวกเนี้ยไปเรื่อย เนี่ยมีที่เที่ยวหรือเปล่า เจ้า เจ้าถิ่นบอกว่าไม่รู้ ไม่ได้ออกเลย นั่ง แล้ว แล้วผมไปถามคนในวัด ผมบอกว่า ผมถามว่า อันนี้คือถ้าเข้าตัวเมืองอะ ผมถามก่อนหน้านี้นะ คือผมก็นั่งรอ ผมถามก่อนหน้านี้ว่า เออ ลุงครับ แล้วถ้าเข้าตัวเมืองนี่ต้องนั่งรถสอง นั่ง นั่งรถอะไรไปครับ อ๋อ เขาบอกว่านั่งรถสองแถวไปเลย ไม่เท่าไหร่เอง สามสิบ สุดท้ายครับ ผมมาถามเจ้าตัว เจ้าตัวบอก นั่งยังไงอ่ะ สองแถว มีด้วยเหรอ <laughs> แล้วสรุปใครวะ กูจะเชื่อใครดีวะ และอีกอย่างครับ สุดท้ายจบด้วยอะไรรู้ไหม แดดร้อนๆกี่โมงนะ
ประมาณประมาณกี่โมงสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยง
บ่ายโมง ก็ถึงบ่าย
เที่ยง
เออ เที่ยง แดดเปรี้ยงๆอ่ะ คนดู เดินตั้งแต่บ้านเกือบ เกือบถึงครึ่งทางว่าไม่ถึงใช่ป่ะ
ก็
แต่เดินเดินมาไกลอยู่อ่ะ เดินนะ คนดูใช้เดินนะ ใช้ตีนนะครับ ใช้ตีนในการเดินนะ แล้ว แล้วตอนแรกเรียกแก๊ปแล้ว เรียกแก๊ปแล้ว แต่คือแก๊ปไม่มา แก๊ปไม่มาเสร็จปุ๊บ เฮีย อ่ะ เดินก็เดิน ไม่รู้หรอกว่าแม่ง ปลายทางแม่งอยู่ตรงไหน แม่งไม่ไหวแล้ว เหี้ยแม่งโคตรร้อน แล้วคิดดู สุดท้ายก็ต้องเรียกแก๊ป <laughs> รั่วปะล่ะ แต่ แต่ เดี๋ยว เดี๋ยวอีกสองเดือนก็เปิดแล้วครับ โรงเรียน นี่อ่ะ ใช่ปะ
ไปแล้วทำไม
ไม่ เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็จะ ป จะขึ้นปหกแล้ว <laughs> เอ้ย เออ แล้ว เออ มีเรื่องเล่าอีก มันเป็นตลาดนัดใช่ไหม เออ ใช่ มันเป็นตลาดนัด ผมก็เดินไปตลาดนัด ปึ๊บ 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 เดินไปตลาดนัด เดินไป ตอนแรกที่เราคุยกันไว้ว่าเราจะนั่งรถไป สุดท้ายเดินอย่างไกล ไอ้ กู แล้วโคตรร้อน แล้วก็ไปเจอที่ตลาดนัด ตลาดนัดก็รู้อยู่แล้วว่าแม่งร้อนจัดใส่กางเกงขายาวแล้วใส่กางเกงบ็อกเซอร์ทับไปด้วย โอ้โห แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าแม่งร้อนจัดใส่กางเกงขายาวแล้วใส่กางเกงบ็อกเซอร์ทับไปด้วย โอ้โห เย้ย ชีวิต คือแบบแม่ง ไม่ได้ คือไม่ได้เตรียมอะไรเลยอ่ะ ไปปุ๊บก็ไม่ได้เตรียมหาอะไรเลย
ไม่ก็คือเธอมาเธอแล้วเธอไม่บอกอะแบบอยู่ดีๆก็คือมาพอโทรมาว่าอยู่ไหนอะอยู่บ้านทำไมทำอะไรอยู่ทำไมไม่รับสายก็หลับไงก็ถึงไม่รับสายแล้วก็แบบออกมาดูหน้าบ้านดิโอ้โหเรียบร้อย
เออ ใช่คือผมไม่ได้เตรียมอะไรเลยเว้ย คือมาเพราะพวกมึงล้วนๆยุกูและยุขึ้นด้วย กูกดแก๊ปปั๊บเรียบร้อยกูลง stream เลย แล้วลืมไปกดยกเลิกก็แล้วตอนแรกผมจะกดยกเลิกเว้ยผมกะว่าเฮ้ยเชี่ยอาบน้ำดีกว่าชิบหายกดยกเลิกไม่ได้ ไม่อาบแล้วกูไปเลย เปิดไปเปิดประตูเข้าไปปุ๊บแก๊ป ผมจะไปเอาไอ้นี่ใช่ปะ เออ น้ำหอม เปิดประตูกึ๊บ เปิดด้วยความเบาผมก็กลัวว่าไอ้พลจะตื่น กึ๊บ เดินไปหยิบปั๊บ ไอ้พลเหมือนแบบสลึมสลืออะเฮ้ยเดี๋ยวกูมานะเว้ยเพื่อน <laughs> แล้วผมก็รีบวิ่งออกไป ใช่แต่คือผมอาบมาก่อนแล้วไงเข้าใจปะตอน stream ผมอาบแล้ว ตอนแรกจะมาอยู่วันเดียว ง่าย แต่ด้วยความเคิร์มมั้งก็เลยไปสองวัน เอ่อ <laughs> อะไรนะ
ฮะ
ตบหัวทำไม
อะไร
แล้วพี่ตบ
ก็เอาคืน
อ๋อ
เธอตกเขาตั้งสี่ที
อุ๊ย
อะไรอ่ะ
ไม่ไม่ได้ติดใจแค่แบบว่า คือเราไปแป๊บเดียวคือผมมาปุ๊บแล้วผมก็นอนเลยผมแค่แบบว่าไปโรบินสันปุ๊บไปโรไปโรบินสัน ไปโรไปโรบินสันปุ๊บคราวนี้แม่งไม่ได้นอนเลย และที่จริงจะไปตลาดนะตั้งแต่ตอนนั้นอะวันนั้นอะคือผมไม่ได้นอน คิดดู
แล้วพอไม่ได้นอนแล้วใต้ตาโคตรขำแล้วไป
ไม่เอาไม่พูด <laughs> เอออยากให้พูดเหรอ คำแรกที่พ่อ <laughs> ที่พ่อเจอผมพ่อรู้ไหมคำแรกที่ พ่อมีเจอผมบอกบอกอะไรรู้ป่ะ อย่างแรกเลย
เล่นยาปะ
เล่นยาวครับ <laughs> รั่วจะ ส่งงี้มือสั่นนะมือสั่นแล้วผมเป็นคนมือสั่นอยู่แล้วเว้ยคือง่ายๆคือผมเป็นคนมือสั่นอยู่แล้ว นี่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 เองเล่นยามาใช่ไหมเอ้า <laughs> แล้วผมต้องทำตัวไงวะคือผมเจอผมไม่เคยผมเพิ่งเจอพ่อครั้งพ่อมี่ครั้งแรก แต่พ่อมี่เป็นคนกันเองจริงแต่ถ้ายอมรับอะคือพ่อมี่เป็นคนกันเองแล้วเป็นคนตลกเว้ยครอบครัวน่ารัก อืม เสียเสีย คือแบบ แล้วคือวันนั้นคือผมนอนยัง
ยังไม่ได้นอนเธอยังไม่ได้
แล้วไม่ได้นอนด้วย ก็ดูคิดสภาพดิแล้วแม่งจะสั่นขนาดไหนอะผมก็กำยาดมเอ้ยเอ็งเอ็งเล่นมาใช่ไหม ส่งเองแม่งน่าติดคุกเลยนะ <laughs> โคตรรั่ว แต่ผมก็เล่นมุกไปบ้างผมก็บอกว่าแม่บอกว่ามีตังค์เท่าไหร่เนี่ยมาเนี่ยผมบอกว่าแบบมีสามครับ สามหมื่นเหรอสามพันครับ <laughs> เดี๋ยวผมขายโทรศัพท์ด้วย แม่บอกไม่ต้องไม่ต้อง ถ้าถ้าสามร้อยนี่แม่ควักออกให้ก่อนนะ แต่เธอก็มีมาไม่ใช่หรอที่แบบว่าส่งอย่าแล้วถ้าอย่างสีเหลืองอะไรอะแต่เขาไม่ได้เล่น
อ๋อ ก็พ่อบอกว่าก็คือตอนนั้นเธอนั่งสั่นอยู่แม่ก็บอกว่าเออเป็นกันเอง เป็นกันเองไม่ต้องสั่นไม่ต้องตื่นเต้นแล้วพ่อก็พูดว่าเนี่ยพ่อก็เป็นคนตลกคุยกันง่ายๆสบายๆเขาก็เลยส่งซิกให้เธออย่างสีเหลือง แล้ว <laughs> ก็ยืนขำกันอยู่สองคน
<chuckles> ชีวิตสนุกนี่วิสนุกกว่าอีกวันนี้ หลังจากจบตลาด ผมก็ไม่รู้หรอกแต่คือผมอ่ะผมไม่ได้อะไรเว้ยผมเป็นคนแบบชิลๆอยู่แล้วผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่องแบบเกี่ยวกับรถหรือว่าอะไรนะแต่คือด้วยความว่า มี่อ่ะเหมือนงอนใช่ไหม งอนพ่อ
อ๋อใช่
ใช่มี่งอนพ่อคือไม่รู้ว่างอนเรื่องอะไร รู้ไหมแต่คือผมอะไม่ได้ติดอะไรนะคือผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยเลยเพราะว่าผมเป็นคนแบบง่ายๆอยู่แล้วอะไรก็ได้ พอปุ๊บมากับแม่ปุ๊บ ตอนแรกในใจผมก็แบบเฮ้ยรถใหญ่ผมก็หาเลยปั๊บหันไปปุ๊บเฮ้ยหายไปไหนล้อหนึ่งวะ <laughs> ตามล้อแล้วมี่ก็ไม่ได้บอกผมนะมี่ก็
ไม่คือคืองี้เว้ยทุกคนคือฝนนะมันตกใช่ไหม
อืม อ่า
แล้วเนี่ยก็คิดว่าเออยังไงพ่อก็ต้องเอารถใหญ่มารับแบบชัวร์ยังไงก็เอารถ
อ่า
<laughs> เอารถใหญ่มารับแน่ๆคงไม่ขับแบบคงไม่ขับซาเล้งมารับหรอกอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วคือพ่อด้วยความที่พ่อเป็นคนกวนตีนเข้าใจว่าแบบชอบลองใจอะไรเงี้ยแล้วนี่ก็เลยโทรหาพ่อพ่ออยู่ไหน พ่อบอกว่านี่ไงก็ขับรถมาแล้วนี่ไงบอกไหนอะไม่เห็นเลยไม่เห็นรถสักคันเขาบอกเนี่ยก็จอดอยู่ตรงหอนาฬิกาเนี่ยไม่เห็นหรือไง นี่ก็บอกว่าไหนอ่ะไม่เห็นจะมีรถสักคันจอดอยู่ในจอดอยู่ตรงหอนาฬิกาเลย เขาบอกว่าก็ลองเดินมาดิอยู่ตรงไหน แล้วนี่ก็เลยหันไปชัดแล้วเห็นแล้วนี่ก็ตอบไปว่าเออเห็นแล้วแล้วพ่อก็บอกว่ามาดิก็เดินมาดิเดินข้ามมานี่ก็บอกว่าแล้วแล้วนี่เลยบอกว่าแล้วทำไมถึงไม่เอารถใหญ่มารับ พ่อก็บอกว่าทำไมมันจะนั่งไม่ได้เหรอมันเป็นไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เลยเงียบก็เลยแบบตัดสายพ่อทิ้งปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปบนรถ
แล้วมี่ก็ไม่ได้บอกผมด้วยนะผมพูดในแค่นี้ ไม่ได้บอกเลยผมไปเจอพ่อกับแม่ผมก็สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วพ่อบอกว่านั่งได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าได้ครับ
คือแบบคำแรก
คือแบบผมชิลอะผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วเว้ย
คือคำแรกคำแรกที่พ่อถามตอนขึ้นรถซาเล้งใช่ป่ะพ่อถามนั่งได้ไหมลูก
แต่
เลิกกันตีนวะล่ะ
อืม แล้วคือเข้าใจว่าผมอะไม่ได้อะไรเลยผมก็นั่งชิวๆผมแล้วแล้วแล้ว <chuckles> แล้วด้วยความว่าพ่อกับมี่ถามว่านี่งอนกันเหรอเออตอนแรกผมก็คุยกันดีเลยนะผมก็ไม่ได้คิดทำอะไรผิดอ๋อผมมารู้ทีหลังว่ามี่แบบงอนแต่ไม่ใช่งอนผม โคตรรั่วแต่ผมมานั่งชิวๆอยู่แล้วแต่แต่เสียแต่ที่ผมแบบเคืองใจคือแบบเฮ้ยฝนตกนะ <chuckles> กางเกงผม รองเท้าผม กระเป๋าอีก แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเดี๋ยวค่อยซักเพราะว่าผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยเรื่องพวกเนี้ย ผมไม่ได้ซีอะไรเลย
แล้วว่าขับรถขับรถไปจอดที่ปั๊มปะเออ
ง่ายๆชิวๆไม่
ขับรถนี่ขับรถไปจอดที่ปั๊มไงแล้วแม่ถามว่าเป็นอะไรทะเลาะกันเหรองอนกันเหรอแล้วนี่ก็นั่งเงียบไม่พูดอะไรเลยแม่ก็บอกว่าอุ้ยนั่งงอเป็นปลาทูหน้างอเลยแล้วที่เขาทำนิ้วเป็นงออย่างเงี้ยเออแล้วพอขับรถไปสักพักหนึ่งแม่บอกไปเปลี่ยนรถให้มันเถอะสงสารแล้วแม่ก็เลยไปจอดข้างทางให้เรารออยู่ตรง
อือฮะอ่า อืม
ป้ายรถ
อืม
อืมแล้วเขาก็ขับรถไปเปลี่ยนเป็นรถใหญ่มารับ
เออแต่ผมจะมีเรื่องอะไรก่อนหน้านี้ก่อนถึงป้าย ระหว่างพ่อผมพ่อมี่อ่ะก็ขับแบบ ซาเล้งเนี่ยแหละ แล้วปุ๊บก็จะหักซ้าย ปั๊บเจอแก๊ปแก๊ปมองหน้าชิบหายมีเรื่องแล้วใกล้ๆเหมือนแบบจะปาดหน้าคือแบบจะชนกันอยู่แล้วอ่ะ แต่คือผมเห็นพ่อมี่แบบเออยกมือแล้วผมก็แบบว่าแต่ผมไม่ได้พูดดังเว้ยผมก็บอกขอโทษครับไอ้นี่แบบยักหน้าอะไรประมาณเนี้ยแบบว่าเหมือนแบบการขอโทษอ่ะ ง่ายๆ แล้วแม่งก็ยังมองอยู่แล้วคราวนี้ผมก็ผมก็ได้ยินพ่อมีมึงมาดิมึงมาดิ <laughs> ไอ้เหี้ยกูผมก็ผมก็แบบเหี้ยรั่วแน่แหละกูกูต้องเป็นคนห้ามแน่แหละไอ้เหี้ยเผลอๆกูอาจจะโดน แม่งกู ที่ผมคิดแน่ๆคือถ้าผมช่วยไม่งั้นผมก็ต้องห้ามแต่คือที่สำคัญคือผมต้องห้ามก่อนเลยอย่างแรก คือแบบ อะไรวะเนี่ย
As we
Yeah.
be.
All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.